คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอร์ซันคนเดิมอีกเช่นเคยนะฮะ เอาละฮะ วันนี้เนี่ยผมมีงบเยอะนะฮะ ประมาณเข้าไปดูก่อนนะ ผมฝากเข้าไปเท่าไหร่วะ ผมจำไม่ได้นะ อ่ามีอยู่ห้าหมื่นนะ ผมนี่จะมาลองเล่นไม้ใหญ่นะ ก็คือวันนี้ผมมีธุระนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยอยากได้ตังค์นิดหน่อยก่อนออกจากบ้านนะ ติดตัวไว้ติดในกระเป๋าไว้นะ จริงๆกูก็แค่ถอนตังค์ไอ้นี่ออกมา มันก็ติดแล้วแหละ แต่บังเอิญว่ากูอยากเล่นไง เผื่อมันจะเพิ่มกำไรได้นะฮะ มา ก็เหมือนเดิมนะครับผม เป็นเกมที่ประหยัดเวลาที่สุดนะก็คือเกมวัวนะ ก็ไม้ที่ผมมาใส่เนี่ย น่าจะเป็นไม้ สองพันเลยวะ ลองกดดูหน้าก่อนดิ สวยปะวะ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มา ไปเลยดีกว่าครับผม ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ ถ้ามันกดมือไม่ได้เนี่ยเราค่อยกดออโต้แล้วกันนะก็ไม้สองพันเลยนะฮะ ก็คือแบบรีบจัดๆนะฮะ ไป ก็ขออภัยนะครับผม ถ้ามันหน่วงๆนะ แสดงว่าเป็นเพราะเน็ตผมเองนะ ตอนที่ผมอัดเนี่ย มันน่าจะทำให้หน่วงนะ ภาพก็เลยดูหน่วงๆนิดนึงนะครับผม ขนาดเปิดเทอร์โบเนี่ย ก็ยังหน่วงอยู่เลยนะ โอ้โห เชี่ยหน้าไม่สวยเลยวะ ดูดิ เอาโดดมาไอเชี่ยโดดพอดีครับผม เมื่อกี้กดแบบ เพื่อนๆดูนะนี่ห้าหมื่นนะครับผม ผมกดรัวๆนะเมื่อกี้ เหลือหมื่นเดียว ไอสัตว์เป็นไงอะเป็นไงอะเหมือนเอาเงินมาถลุงอะถ้าไม่โดดนี่คือผมซวยนะ เพราะว่าทอง เอ้าสองแถวเองไอสัตว์เอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ น่าจะได้ทุนกลับมา โอเคครับผม ได้ทุนกลับมาคืนนะ เพราะว่าเราใส่ไม้ใหญ่นะ ไล่ตัวเนี้ยเยอะนะครับผม ได้ห้าหมื่นนะ ก็เป็นหกหมื่นแล้วครับผม comeback is real นะจริงๆผมจะเอาแค่หมื่นเดียวก็ได้นะ แต่ว่าผมว่ามันสามารถไปได้กว่านี้ ผมขอให้ทองเก้าหุ้ย ทองเข้าสักหน่อยดีกว่าวะ ก็คลิปนี้น่าจะสั้นนะครับผม เพราะว่าผมรีบไปรีบมานะ เอากำไรอย่างเดียวนะครับผม ไป โอ้โหสองแถวมาว่ะ เพื่อนเห็นปะสองแถวนะเมื่อกี้ ผมว่ามีสิทธิ์ได้คูณสิบข้างนอกนะ โบะมา คือถ้ามันแตกแบบเวอร์ๆเนี่ยผมหนีเลยนะ เพราะว่ากะแบบกะมาหนีอะได้แล้วหนีเลยอะของจริงนะ อุ้ยทองเข้าครับผม สองแถวไอ้เชี่ย เท่าไหร่หกหมื่นป่ะ เฮ้ยเกินไอ้สัตว์เฮ้ยแสนหนึ่งเป็นไงอะ กำไรมาแสนหนึ่งแล้วครับผม คือมันถึงแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยใส่ไม้สองพันนะ งบมีห้าหมื่นนะครับผม ตอนแรกเนี่ยเพื่อนเห็นไหมว่าผมเนี่ยจะหมดตูดแล้วนะ เหลืออยู่หมื่นหนึ่งนะ แต่ว่าดัน comeback กลับมาได้นะครับผม โดยที่มันโดดนะ ไปต่อครับผม จริงๆผมก็อยากถอนแล้วนะ แต่ว่ามันก็สวยอยู่นะ โดดมาอีกรอบหนึ่งสิครับผม ถ้าจริงโดดรอบนี้ได้เยอะเนี่ย ผมออกเลย ผมหนีเลย คือคลิปนี้จะสั้นสัสๆเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ มันต้องหนีจริงๆเว้ย เพราะผมมีธุระนะฮะ อือหือ อันนี้คือเล่นแบบเล่นแบบ เอา เอ้ย สวยดิอย่างเงี้ย คูณสิบด้วย ติดวายอีก ไอ้เหี้ยสองแสนไอ้สัตว์ สองแสนเพื่อนๆ เป็นยังไงอะหนีดิอย่างเงี้ย หนีเปล่า ถึงเปล่าวะใช่สองแสนมันสองแสนแหละ เออ ไอ้เชี่ย เล่นกี่นาทีวะเนี่ยประมาณสามสี่นาทีเองนะ ไอ้เชี่ย ได้อยู่ครับผม ขอเอาเศษหน่อยดีกว่า ไป ลุ้นครับผม ลุ้นนะ น่าจะได้ถึง ผมว่าไปได้อีกนิดนึงนะ มีเวลาเหลืออยู่ครับผม ไป ก็คือผมเนี่ย ใส่ไม้สองร้อยแบบ เอ้ยสองพันดิแบบไม่คิดเหี้ยอะไรเลยนะ ก็คือกูรีบไง เออ ก็เลยใส่แบบรัวๆนะ เสกได้เชี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้แบบลุ้นอะไรมากนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยเอาแรงมาเล่นนะ จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมมีเศษติดตัวไว้อยู่นะ เอาอย่างนี้ครับผม ทองเข้าติดวายแบบนี้ก็เจ็ดหมื่นป่ะ เอ้ยแปดหมื่นสัตว์ โอ้โห แป๊บๆไอ้เชี่ย คือมันจังหวะดีจังวะ สามแสนเจ็ดฮะ เผลอมาแป๊บเดียวนะ โอ้โห ไปดีกว่าฮะ ต้องหนีดีกว่าฮะ น่าจะถอน ถอนทีนิดดีกว่านะ เพราะว่าน่าจะถอนเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะผมว่า เอาละฮะ หนีดีกว่าครับผม ไป สามแสนเจ็ดครับผม คลิปนี้ก็ขออภัยนะ ถ้ามันสั้นเกินไปนะ แต่ว่าไม่หนีไม่ได้จริงๆนะฮะ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับผม กับไม้หนักจัดเต็มนะ ไอ้เชี่ยกูก็ไม่รู้มันจะเข้าขนาดนี้เว้ยเพื่อนๆ เสือกเข้าขนาดนี้ไง เออ เป็นเพราะไม้ใหญ่ด้วยแหละ ก็บอกแล้วนะว่าเกมวัวเนี่ยมันประหยัดเวลาได้จริงๆนะฮะ โอ้โห นี่ไง จากห้าหมื่นกูเอาเงินไปสัก ติดตัวไปสักหกแล้วกัน เก็บไว้นะ เก็บไว้ เอาละฮะ ก็ใครที่ชอบเนี่ย อย่าลืมกดติดตามให้แอดซันด้วยนะครับผม เพราะว่า เพราะว่าอะไรอะ เพราะว่าจะได้เห็นคลิปใหม่ไงล่ะ เออ กูก็ลืมนะ ประมาณนี้ฮะ เอาละครับผม วันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม แล้ววันนี้ผมชอบกิน จะกินอะไรดี ปลาเผาดีกว่า บ๊ายบายจ้าทุกคน จุ๊บจุ๊บ